สวัสดีครับผมโรจน์จาก Mirage นะครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกท่านไปดูนะครับ ระบบจอ Android ครับ ตัวยอดนิยมครับ รุ่นล่าสุดนะครับ ในรถ BM F10 ครับ 520D ครับ เดี๋ยวตามผมเข้าไปดูกันครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในรถ BM F10 ตัวล่าสุดนะครับ เห็นไหมตอนนี้คันนี้ก็คือดูนะครับ เป็นจอตรงรุ่นครับ จอเดิมๆของรถครับ ซึ่งผมหมุน iDrive นะครับ การใช้งานก็จะได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนจอแล้วนะครับ จอตัวนี้สังเกตได้นะครับว่า ภาพเนี่ยคมชัดขึ้นนะครับ เพราะจะเป็นระบบ capacitive ครับ แบบ HD ครับ นะครับ แล้วก็จะมี option ส่วนนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าเกิดไอคอนเดิมๆนะตัวหนังสือเนี่ย นะครับ ถ้าดูจากจอเห็นไหมครับ ตัวหนังสือจะไม่ค่อยคมนะครับ แต่ตัวใหม่ครับ คมชัดเลยครับ แล้วมี option ตรงนี้มาครับ อย่างเช่นนะครับ ดูนะครับ ผมใส่กล้องถอยหลังไอ้กล้องบันทึกหน้าครับ คันนี้ก็ติดกล้องบันทึกหน้าแบบตรงรุ่นครับ ของรถ BM F10 นะครับ เห็นไหมครับ ผมแตะโฟกัสนิดหนึ่งครับ เข้ารูปพอดีนะครับ แล้วกล้องก็โชว์บนนี้ครับ พร้อมบันทึกไปในตัวเลย นะครับ ออปชันทั้งหลายนะครับ รวมถึงระบบ ไอคอนทุกอย่างได้เหมือนเดิมหมดนะครับ แล้วผมก็กดมาครับ เปลี่ยนมากดหนึ่งครั้งครับ เป็นแผนที่ครับ นะครับ มีระบบแผนที่ในตัวครับ กดอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นระบบ Android ครับ เห็นไหมระบบ Android ก็จะหน้าไอคอนหลักๆ ก็เป็นนี้ครับ นะครับ ผมกดเข้าไปครับที่แอปนะครับ เห็นไหมครับก็จะเป็นระบบ Android ซึ่งจะมีออปชันต่างๆ มากมายครับ อย่างคันนี้ครับ ตอนนี้ก็เปิดอยู่ก็คือเป็นทีวีดิจิตอลครับ กด AV ครับ เห็นไหมเป็นระบบทีวีดิจิตอลครับ นะครับ ภาพคมชัดครับขณะรถวิ่งนะครับ โอเค ผมออกจาก AV ทีวีดิจิตอลนะครับ ผมไปต่อครับ MX Player ครับ อันนี้ผมชอบมากครับ เห็นไหมฮะ ดูนะครับ เราสามารถจะเล่นไฟล์เพลงไฟล์หนังทุกชนิดได้เลย นะครับ เห็นไหม forward ได้เลยครับ เพิ่มลดเสียงทางนี้ได้เลยครับ และสังเกตครับ ภาพคมชัดมาก นะครับ โอเค จากทีวีดิจิตอลนะครับ ออกไปครับ
กล้วยเนี่ยมันอยู่น้ำ
Google Map ครับ
น้ำจืด น้ำจืด แต่ว่าปลาทรายเนี่ย มันอยู่น้ำเค็ม มันอยู่น้ำเค็ม
ผมกดเลยครับ ถ้าทุกท่านที่อยากจะมาที่โชว์รูมเราครับ เดี๋ยวผมจะกดให้พูดนะครับ
มั่ว
เอาใหม่นะครับ ถ้าท่านทุกท่านที่อยากจะมาให้มาที่โชว์รูมเรานะครับ กดมาเลยครับที่ MIRAGE Audio ครับ MIRAGE Audio เห็นไหมครับ Mirage Audio ขึ้นเลยครับ เห็นไหม ท่านก็กดมาได้เลยครับ
ไม่ใช่กูเกิลแล้วครับ ฮะเพราะอะไร
นะครับ แต่ตอนนี้คือเราอยู่ที่โชว์รูมนะครับ ก็
ไม่
เห็นไหมตอนนี้พื้นที่ผมจอดอยู่หลังโชว์รูมครับ ก็จะพามาเลยนะครับ อันนี้คือ Google Map ครับ และในขณะที่ท่านนำทางอยู่ครับ ท่านก็สามารถจะฟังเพลงออนไลน์จาก JOOX ก็ได้ครับ เห็นไหมดูครับ กด play ครับ เพลงจาก JOOX ก็เป็นเพลงที่ฟังออนไลน์ครับ ท่านไม่ต้องมานั่งเก็บแผ่นอีกครับ ฟังเพลงออนไลน์ไฟล์เพลงแบบ HD เพราะมากนะครับ นี่คือ JOOX ครับนี่ฮะขณะที่เราไป option อื่นครับ JOOX ก็ยังฟังได้อยู่นะครับ หรือท่านไม่อยากฟังครับ กดปุ่มนี้ง่ายๆครับ กดเข้าไปครับ เราสามารถ ลบ option ต่างๆทิ้งได้เลยครับ เห็นไหมฮะ ง่ายมากนะครับ
แห้งครับ กุ้งแห้งด้วยครับ
ทีนี้มาดูอีกอันครับ
ใส่กุ้งแห้งลงไปในเครื่องเลย
YouTube ครับ
ตามด้วย
อันนี้พลาดไม่ได้ครับ YouTube
ผักชีรากผักชี ผิวใบมะกรูด และก็ผิวใบมะกรูดนะครับเมื่อสักครู่เห็นเคล็ดลับไปแล้วนะ เราใส่กุ้งแห้งไปด้วย
ท่านอยากจะดูเรื่องอะไรครับ
แล้วก็ตำในเครื่องและแน่นอนต้องตามด้วยเกลือนิดหน่อยนิดหน่อย
บันทึกด้วยเสียงเลยครับ พูดเอาเลยครับ
นะครับ ใส่
The Face Thailand เห็นไหมครับ มาเลยครับ
แทนที่จะเป็นเครื่องแกงแดงธรรมดาเราใส่กุ้งแห้งลงไปด้วย กุ้งแห้งตัวเล็กนิดเดียวนะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
เห็นไหมครับ
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ท่านก็ได้ดูรายการไม่พลาดรายการโปรดนะครับ จาก YouTube ครับที่เป็นที่นิยมมากตอนนี้ครับ ก็ต้องบอกว่าระบบล้ำๆแบบนี้นะครับ จอ Android รุ่นล่าสุดนะครับ ในรถ BM ทุกรุ่นนะครับ สนใจปรึกษาได้เลยนะครับ ที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่ครับ หรือโทรมาเลยครับที่เบอร์ 0818131415 ครับ วันนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อีกนิดนึงครับ คันนี้นะครับก็จะมีการติดกล้องมองหลังด้วยนะครับ แล้วดูนะครับ นี่ครับ ผมเข้าเกียร์ถอยครับ กล้องมองหลังก็มีเส้นนะครับ เส้นตัวนี้ก็หมุนตามพวงมาลัยครับ นะครับทำให้การขับรถง่ายขึ้นอีกครับ เป็น option ที่จัดเต็มมากครับ ต้องบอกว่าจอตัวนี้ครบเครื่องจริงครับ สนใจนะครับ อย่าลืมนะครับที่ Mirage Audio ครับ